สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้เมนูแมวพามาชมพี่กาฟิว <laughs> มาแต่หัวค่ำเลยวันนี้ มายังไม่ทุ่มวันนี้พี่มาดูดูดูน้องน้องน้อง น้องดีใจนอกหน้าเกินนอกหน้าออกนอกหน้าไปแล้วเนี่ย ดูน้องชายดีใจพี่ชายมา <laughs> มาดมดมอืม อยากเป็นนมเหมือนพี่เขาเหรอหืม พี่กาฟิว นะเชียเพชร เชียเพชรอยากเป็นนมเหมือนพี่เขาเหรอ เนาะอย่าเรื่องรีบเป็นนมเลย เป็นเด็กๆของพี่ก่อน เป็นลิงให้พี่ก่อน <laughs> ใช่ไหมน้อย ดูดูดูดีใจดีใจ พี่ใหญ่มา พี่ใหญ่กินข้าวก่อนพี่เขาหิว วันนี้พามาดูเด็กๆนะคะ ส่งก่อนเข้านอนค่ะ พี่กาฟิวมากินข้าวมาเที่ยวหาน้อง น้องชายก็ดีใจเดี๋ยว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  พี่กาฟิว อิ่มแล้วเหรอหนู พี่พี่สุดหล่อของน้อง เก่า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 คันคัน เอ๊ะนั่งเล่นกับพี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก้าอี้มานั่งก่อนอึ๊บ อึ๊บ เล่นหน่อยสิคิดถึงไม่ได้มาทั้งวันเลยวันนี้นุ่ม เนี่ยน้องมันก็ดีใจนุ่มมาฮ่า เบรกเบรก เบรก ให้หมาให้ลูกหมาของพี่ โอ้ยตุ้มตุ้มเอ้ยโอ้ยตุ้มตุ้มเอ้ยมันเคี้ยวมันเคี้ยว จ้า ไหนดูพุงหน่อยดิกิ้งไงกิ้งเลยกิ้งเลยกิ้งไง กิ้งกิ้งไง เฮ้ยพี่ไปเจอสาวสุพรรณมาสวยด้วยเฮ้ยจะบอกให้ เฮ้ยรู้เปล่าให้หนุ่มหน่อย กิ้งเลยกิ้งไปลูกบอลเลย ดูพุงดูพุง พุงพุงพุง หมูอะหมูหรือหมาช่วงนี้หมูแพงด้วย หมูแพงด้วยนะ สะกิดสะกิดให้น้องแสบ อยากเล่นเลย วางวางพี่เขาเล่นแรง ไงไงอ่ะ อะไรอ่ะหนูอิ่มยัง เกาเกาเกาเออเออเกาคอฮะอืมมันเคี้ยวมันเคี้ยว คัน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 เพลินเพลิน ไอหมูอ้วนตุ้มุของพี่ น้องน้องวนมาเล่นหางหางด้วนหางกวักเดี๋ยวดุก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  ดุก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  นี่น้องก็ดีใจ <laughs> พี่มา พี่ชายสุดหล่อแต่งตัวหล่อไปหาสาวไงอิ่มละ เนี่ยมันเล่นกับน้องชายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเก่งอ่ะไม่จริงอ่ะวิ่ง ตับแบบ เฮ้ยนางสารนางตาเปียวเปียวอยากเล่นกับพี่เขาพี่เขาก็ ไม่ให้เล่นด้วย ไปไหนหนูจะแบบไปเที่ยวแล้ว เดี๋ยวเขาลกไปจับหนูนาแล้วไง ต้องแบบมีหนูนั่นแหละ มาปิดปิดปิดสร้างอาณาเขตบ้านพี่เนี่ย สาวเยอะแล้วโอ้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 ไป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  ไปเอออิ่มแล้วโอเคค่ะเด็กๆเขามากินข้าวนะคะเดี๋ยวเขาก็จะไปเที่ยวในสวนในทุ่ง จับเขียดจับหนูจับจิ้งจกค่ะตุ๊กแก เดี๋ยวเปิดประตูให้เขาก่อน ถ้าเขาไม่อยู่เขาก็จะร้อง นี่ค่ะมาดูเด็กๆกินข้าวกันนะคะตอนเย็นวันนี้อืมแสบแล้วก็ดีใจดูดู <laughs> เอ๊ะพี่เขาจะไปแล้วเนาะหนูไม่ต้องไปกับพี่เขาหรอก พี่เขาเก่งอ่ะ รีบต้องรีบเงี้ย แสบจะตาม ทำไม่ออก อันนี้เขาเป็นพี่ใหญ่บ้านพี่เตี้ยพี่หลง เป็นพี่ใหญ่แก๊งเหมียวเหมียวนะคะไปแล้ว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  โอเคค่ะก็พามาดูเด็กๆกินข้าวเย็นนะคะแวะมาหามาเที่ยวมาหาน้องชายน้องชายดีใจ โอเคค่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปเย็นๆค่ำๆทุ่มกว่าๆค่ะหลับฝันดีทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมนูแมวให้ด้วยนะคะช่องน้องใหม่ค่ะ เพชรสวัสดีท่านผู้ชมด้วยหนูพี่เขาไปแล้วเออพี่เขาไปแล้วเดี๋ยวเขากลับมาใหม่เออเออเออเดี๋ยวเขาก็มา <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม่งั้นพี่เหมียวกับพี่ต้นตาลก็มาเพื่อนต้นตาล สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะสวัสดีค่ะฝันดีทุกคนค่ะ <laughs> เออเออเออพี่เขามาปิดอีกแล้วมั้งนะ <laughs> เดี๋ยวใช้น้ำชุบ ฉีดสเปรย์โอเคค่ะสวัสดีค่ะ พอพี่กับฟิลไป ไอเหมียวกับพี่ต้นตาลก็มา <laughs> มาน้อยเราพี่เพชรเลยดีใจเลยเด้อเด้อเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นกับเพื่อน เพื่อนต้นตาลมา <laughs> พี่กับฟิลไปสักแป๊บหนึ่งค่ะเด็กๆก็มากันต่อค่ะคุณแม่กับลูกต้นตาลกับแม่เหมียวเพื่อนเพชร มาน้อยเราเลยดีใจ <laughs> อยากเล่นนะนะ เดี๋ยวดีให้เพื่อนอิ่มก่อนเนาะ มาดูเด็กๆนะคะ พี่กาฟิลกลับปุ๊บก็เด็กๆก็มากันต่ออ่า ให้เพื่อนเขากินอิ่มก่อนหนูไม่เพิ่งกวนดิเออต้นตาลดีใจ ไอ้เคียวเพชรดีใจเพื่อนมาเพื่อนมา เพื่อนมา มาน้อยของเราดีใจเพื่อนมา เดี๋ยวพี่ต้นตาลกินก่อนมาเด็กดื้อ เป็นคนนุ่ม สำลีเริ่มเลอะแล้วเนี่ย สำลีต้องอาบน้ำแล้วเนี่ย คนนิ่มๆเออเนี่ยนอนรอให้เพื่อนกินอิ่มก่อน ตัวเองนอนพุงบานเลยนะนะใหญ่กับเพื่อนแล้วเนี่ยตอนมาเล็กกับเพื่อนอีก ต้นตาลนี่ไหมหนู สมมติไปไหนเล่นละเล่นละเล่นละจ๊ะ เล่นจังของพี่สวัสดีท่านผู้ชมนะ อึบอึบอุ้มอุ๊บสวัสดีครับผมชื่อต้นตาลครับ สุดหล่อต้นตาลค่ะค่ะเล่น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  กินให้อิ่มกันเนาะ นี่ค่ะก็มาดูเด็กๆมาทานข้าวกินข้าวกันนะคะค่ำๆแล้วค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า ให้เด็กๆเขากินข้าวกันก่อนนะคะ